สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นชบาแฟนซีนะครับผมนะครับ ดอกใหญ่มากนะครับผมนะครับ ดอกอย่างใหญ่เลยนะครับ สีสดใสนะครับ จะเป็นสี ม่วงๆนะครับผมนะครับ ม่วงขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นชบาแฟนซีนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมนะครับ รหัสจะเป็น 346 นะครับผมนะครับ จะเป็น Taiwan Formosa นะครับผมนะครับ Berry Cheese Cake นะครับผมนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็ มาปลูกแล้วก็ดูดอกนะครับ ว่าน้องจะสวยขนาดไหนนะครับผมนะครับ สวยงามมากนะครับ ดอกน้องดกนะครับ ขึ้นดอกนี้ก็เต็มไปหมดนะครับ ดอกนะครับ นี่ครับ ดอกเล็กนะครับ ดอกเล็กเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ก็ดอกเล็กนะครับ ตัวนี้น้องก็จะเป็นดอกเล็กนะครับผมนะเต็มไปหมดนะครับ ดอกนะครับ ถือว่าดอกดกนะครับผมนะครับ น่าสะสมนะครับผมนะครับ ยังไงผมฝากเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ